เรารู้จักเชฟกันไปแล้วนะฮะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง ทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะอธิบายได้ดีกว่านั้นครับ นั่นก็คืออาหารของเขานั่นเองสลี
ครับ
เอ่อเราเริ่มจากจานไหนก่อนดีฮะ
อ่าเริ่มจากจานทูน่ากันเพราะมันเป็น starter นะครับ
อือฮึ
ทูน่าจานนี้เราใช้เป็น bluefin tuna นะ แล้วก็มาทำเป็นทาท่า
ครับ
ทาท่าที่เราเห็นธรรมดามันก็จะใส่ ทำแบบถ้าทำสไตล์ฝรั่งเศสก็จะมีพวกมัสตาร์ดอะไรเงี้ยอาจจะมี
อ่าฮะ
ครีมบ้างอาจจะมีคอนแยกแต่เนี้ยเราจะมาผสมกับมะม่วงนะครับเราจะมีผักชีนะครับ
อืม
แล้วก็จะแค่บีบมะนาวเกลือนะครับมะเขือเทศ
อ่า มี inspiration ของจานนี้มาจากไหนที่ที่เปลี่ยนเอาพวกวัตถุดิบพวกนี้มาใช้แทนแทนตัว original แบบเดิม
คือเป็นคนที่ชอบทานอะไรที่เป็นดิบๆอยู่แล้วแต่ว่าอยากได้รสชาติที่ออกเม็กซิกันนิดๆแต่ยัง refreshing อยู่
อือฮึ อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็เลยเอามะม่วงมาผสมกับซาลซ่าให้เป็นจานนี้นะครับ
อ่า ซึ่งมันก็หาได้ในง่ายในบ้านเราด้วย
ใช่หาได้ทุกทุกอย่างหาได้หมดยกเว้นทูน่าถ้าไม่ได้เราก็ substitute เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับถ้าปลาสดจริงๆ
อ่าโอเค
อือฮึ เบาๆสดชื่น นะ
หวานจากมะม่วง
อืมแล้วก็ดีสำหรับอากาศร้อนๆตอนนี้ร้านเราร้อนมาก
ครับ
อันนี้เป็นจานที่ดีมากเลยครับ
มาที่จานที่สองโอเคเราผ่านจานแรกไปละเป็น
มาโอเค จานแรกไปละจานที่สองก็เป็น
appetizer
appetizer เหมือนกันนะครับจะเป็น scallop
คือยังไงบ้างฮะ
จานนี้ก็จะมีหลาย
ขั้นตอน
ขั้นตอนหน่อยถ้าถ้าเริ่มตั้งแต่แรกเลยเราต้องทำตัว salsa verde salsa verde ก็จะเป็นตัวนี้ครับซึ่งเราเอา สมุนไพรเช่นพาสลีย์บ้างนะครับใบไทม์นะครับ
อืม
หอมกระเทียมน้ำมันมะกอกนะครับมาบดด้วยกันเพื่อจะทำเป็น
อืม
emulsion นี้นะครับตรงขาวๆนี้ก็จะเป็น cauliflower หรือว่าดอกกระหล่ำนะครับดอกกระหล่ำนี้เราก็มาต้มกับนม
อ่าฮะ ต้มกับนมโอเค
ใช่แล้วก็มาบดนะครับแล้วก็ต่อไปนั้นเราก็จะมีถั่วลันเตาครับที่เรามาผัดกับเบคอนนะครับ
มาบด อ่า
ที่วางอยู่ใต้ scallop ตรงนี้ แล้วก็ทานด้วยกันตรงนี้ก็จะเป็น ขนมปังนะครับกระเทียมที่เราเอาไปเอา bread crumb ครับเราไปบดบดเสร็จแล้วก็มาผัดกับกระเทียมเพื่อให้ได้รสชาติที่เหมือนขนมปังกระเทียมแต่ว่าไม่ต้องนั่งกัดเป็นชิ้นจนใหญ่ไปแล้วมันกรอบแล้วหอมแบบเป็นเศษๆเออแล้วพอเข้าไปมันได้
อืม ไม่ต้องเป็นชิ้นอ่า อ่าฮะ
texture ที่กรอบแล้วก็ อร่อยทานกับ scallop ครับ
อืมอืม
อันนี้บอกตรงเลยว่าตอนที่เปิดร้านมาเนี่ย อันนี้เป็นจานที่ไม่ได้คิดว่าจะเข้าในเมนูด้วย คือมันมีสาหร่ายมีมีมีไอตัวที่เนี้ยคือเขาเรียกว่าสาหร่ายฮิจิกินะครับที่สาหร่ายดำๆเนี่ยถ้ามีพวกถั่ว
อืม
soybean เขาเรียกว่าถั่วเหลืองใช่ไหมครับอ่าเหลืออยู่แล้วก็เอามาผัดกับซีอิ๊วมาผัดกับพอนสึนะเพื่อที่จะมาทานเองแล้วก็มีปลาทอดอยู่ในครัว
อืม อืม
ก็เลยเอามาใส่เนี่ยกะละมังแล้วก็นั่งยืนกินอยู่คนเดียว
อืม อ่า
แล้วก็เฮ้ยมันกินได้นะ
อ่า
เราเอามาเสิร์ฟดูแล้วจานนี้เป็นจานที่ขายดีที่สุดในทุกเดือนตอนนี้ <laughs> ของร้าน
คือมันอาจจะดูอย่างนี้นะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยอย่างที่บอกข้างบนนี้นะครับเป็น
อืม
ปลาหิมะ
ครับ
ชิ้นใหญ่มากอืมซึ่งรับรองว่าคนอาจจะมองว่าเฮ้ยปลาหิมะปกติต้องเอาไปไปนึ่งใช่ไหมที่เวลาไปย่างอะไรอย่างเงี้ย
เออไปย่างอะไรเงี้ยกอาจจะคิดว่าไปทอดแล้วเฮ้ยมันจะเสียของหรือเปล่าแต่ไม่เพราะปลาหิมะเป็นปลาที่มีน้ำมันเยอะอยู่แล้วนะครับ
อืม
เราแค่คลุกเกลือพริกไทยแล้วลองไปทอดดูเนี่ยข้างนอกมันจะกรอบมากเลยเพราะเพราะเพราะน้ำมันมันออกมา
อืม อ่า
แล้วข้างในก็ยังฉ่ำอยู่
นี่อย่างที่บอกนะครับตัวปลาข้างนอกจะกรอบข้างในก็ยังฉ่ำเนื้ออยู่
นะครับเนี่ยถ้าดูในกล้องจะเห็นเลยครับในในปลาจะขาว
อ่า
แล้วฉ่ำๆอยู่เลยครับ
รสชาติหอมหวานของซอส แล้วก็ ความมันของตัวสาหร่ายกับถั่วที่ทานด้วยกันนะฮะความเค็มของมันเนี่ย คือต้องลองจริงๆไม่เชื่อเนี่ย
ครับ
มันการันตีได้ด้วยชาลีบอกว่านี่คือจานที่ขายดีที่สุดของร้านนี้
ใช่ จริงๆครับ
มาที่จานต่อไปครับ
โอเคจานนี้ก็จะเป็นริซอตโต้นะครับริซอตโต้ไอริซอตโต้ทรัฟเฟิลนะครับด้านล่างแล้วข้างบนนี้จะเป็นเนื้อ tenderloin เนื้อ tenderloin นี่เราจะไปซูวีแล้วก็ลงเครื่อง
โอ้โห
circulator ก่อนนะครับก่อนที่มาย่างแต่ว่าจะไอไอการควบคุมอุณหภูมินี่จะเป็นอุณหภูมิที่ต่ำเพราะตุ๋นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณร้อยหรือว่าเกือบเกือบร้อย
อ่าฮะ
นะครับอันนี้เราควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ว่าสมมุติเราอยากได้เนื้อ tenderloin ที่ medium rare เราก็ปรับอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าองศาเพราะหกสิบห้าองศานี่เป็น
อืม
temperature หรือเป็นอุณหภูมิที่เนื้อจะอยู่ที่ medium rare
อ่า
ครับ
พอเอาออกมาปุ๊บก็เอามา
ย่างกระทะร้อนๆเลยให้ข้างนอกมันเกรียมเร็วมาก
ย่างบนกระทะอืม อืม
จะได้มันมันจะได้ไม่กินเนี่ยถ้าดูนะมันจะมันจะแดงหมดเลยมันจะไม่มีแบบความแห้งอยู่รอบๆนะมีนิดนึงแค่ตรงผิว
ครับ อืม
แค่นั้นแหละ
พูดถึงเนื้อข้างบนและข้างล่างริซอตโต้
ข้างล่างก็ริซอตโต้ริซอตโต้นี้เราก็จะมีทรัฟเฟิลอยู่ข้างในนะครับ
ครับ
ริซอตโต้ทรัฟเฟิลนี่ก็จะมีใส่ครีมใส่ชีสใส่เนยเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ทรัฟเฟิลอยู่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ซอสที่รอบๆเนี่ยที่ตรงน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยจะเป็นซอส red wine ของร้านนะครับ
อ่า
ที่จะเป็นสต๊อกนะครับแล้วก็ไวน์แดงครับผม
ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ทานเนื้อเรา มันเป็นอะไรได้มั่งนะ
เป็น scallop ก็ได้เป็นกุ้งก็ได้นะครับแล้วแต่เราเลยมันไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้คุมแค่ต้องอยู่ตรงเนื้อแต่ว่าคิดว่าในจานเนี้ยพอเราทานเองเนี่ยมันฟิตกับทานกับเนื้อเพราะมัน มันมัน creamy มัน chunky มัน heavy
อ่า
เออถ้ามันไปงั้นก็ไปให้สุดเลย
โอ้
<laughs> เออ
ไปให้สุดนะฮะ
อืม
เอามันวางไปก่อนแต่ยังไม่ต้องสุด
ได้
เพราะตอนนี้ครับสุดอยู่นี่
อืม
ทานจานหลักมาแล้ว อันนี้ คงไม่ใช่ของคาวแน่นอน
ไม่ใช่ของคาวแน่นอนครับ
น่าจะเป็นของหวาน
ครับ
นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็น พานาคอตต้านะครับของที่ร้านทำจะใช้
ครับ
vanilla bean นะครับ
อืม
ของเราเขาจะใช้เป็นผลไม้ผลไม้ก็จะมีราสเบอร์รี่สตรอเบอรี่มีลูกพีชนะครับแล้วก็จะมีน้ำ เป็น coulis ของราสเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ผสมกัน
อืม
มาปาดครับผม ก็จะเป็นอะไรที่ ไม่หนักมาก
อ่าฮะ
แล้วก็ยัง refreshing อยู่สำหรับอากาศร้อนของเรา
ความพิเศษของพานาคอตต้านี้ที่ต่างกับที่อื่นคือ
พานาคอตต้าที่นี่จะ เด้งๆผมว่าที่อื่นก็น่าจะมีไม่มันจะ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 ไม่แบบแข็งบางที่ไปฮะมันจะเหมือนวุ้นมะพร้าวบ้านเราอะ
อ่าฮะ <laughs>
คือไปไปทำอะไรมันก็แบบอยู่เหมือนเดิมอะ <laughs> มันแข็งโป๊กเลยอันนี้คือจะมันจะอ่อนโยนอยู่ครับผม
อ่าฮะ อ่า มันเหมือนเยลลี่นะ
ใช่แต่เยลลี่แต่พอ
จะเยลลี่จะแข็งกว่านี้
ใช่แต่ว่าพอทานเข้าไปเนี่ยมันจะละลายในปากเลย
texture จะไม่ใช่อย่างนั้นโอ้นี่ต้องลอง
อืมใช่